ลงไปต่ำอีกนิดหนึ่ง
บ่เป็นหยังพระอาจารย์เฮ็ดเลยให้มันเศร้าให้มันเศร้าบ่แม่นหยังดอกพวกหนูบ่เบิ่งดอกให้มันแล้ว
มันไม่มีไม่มีซิปนะเออดึงลงไปลงนิดนึงนึงลูกลงไปอีกนิดนึง เฮ้ยพูดยากเว้ย
อุ้ยหลวงพ่อมันเป็นเมีย
เขาเขาเขาโอ้ยเขาเป็นหมอเนาะ
อืมอืมอืม
มันยาก
มึงมึงส่งไป
ช่วงแล้ว
วางแล้ว
ไปไป
ขอบคุณ
ปู่ย่าของแฟนเนี่ยเขาหึงหลานอ่าแล้วต้องทำพิธีอุ้ยเขาแล้วเขาก็นั่งเหมือนจุกอะค่ะเหมือนอาการหมอว่าแบบจุกแล้วก็บอกว่าต้องทำพิธีปิดปิดปิดอะไรปิดปิดอะไรว่าปิดธาตุปิดรูปปิดอะไรอย่าง
แล้วเขาทำไง
ก็เอามาจับมาลูบมาบีบ
แล้วเราต้องแก้ผ้าไหม
ไม่แก้ค่ะแต่แกล้วงล้วงล้วงในกางแบบกางเกงในล้วงไปว่าเพศแล้วแกก็ถูแล้วแกก็เอามากินแล้วแกก็ ยังจริงๆค่ะ
อันนี้หลวงหลวงหลวงพ่อหลวงพี่ก่อนหน้านี้น้องมันไปแจ้งผมว่าหลวงพี่ไปที่บ้านมันแล้วไปล้วงอวัยวะเพศอ่ะจริงไหม จริงไหม
มัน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 ไม่ใช่อย่างนั้นนะคือเรารักษาเขา
ไม่
พอผีเข้าแล้วจะก็จับแบบที่เธอเห็นนั่นไง
ก็คือแต่
ก็จะถ่ายเออ
แต่ยอมรับว่าจับจริงแต่เป็นอังรักษา
เออเออเป็นการรักษาไง
แล้วเป็นพระจับผมได้เหรอครับ
ไม่ได้จับ
หนูหนู
รักษายังไงอะคะเขาเป็นอะไรทำไมเราจึงถึงต้อง
เพื่อว่าเราผีเข้าผีเข้าเขาสิ เขาให้เรานะ ให้เราก็ก็ทำอย่างนั้นบางทีมันก็ถีบกันอย่างเงี้ยบางทีก็จับอ่ะมันถีบแบบมันมันมันถีบเราก็ต้องจับบางทีเขาไม่รู้เรื่อง
อื่นไม่ได้เราหลวง
ก็จับขา
แล้วไปจับทำไมอ่ะ
มันคล้ายๆบางทีต้องมีเอามือไปไปกดท้องให้มันออกเข้าใจแค่นั้นแหละ
แต่มันผิด
ไม่ใช่ท่านน่ะไปบิณฑบาตและท่านทักเด็กว่ามันโดนของและท่านก็ไปไปบ้านเขาไปปิดประตูห้องพระแล้วก็เอามือล้วงและอ้างว่า
มันผีเข้าไงมัน
ผีเหี้ยอะไรเนี่ย
ผีอะไรเข้าเอาบอกผมที่ผีตัวไหนเข้ามันชื่ออะไรผีเข้าอ่ะ
ฮะนี่มันไม่ใช่ผี มันหลอกที่คนเขาได้ไงเนี่ย
อยู่ๆ
นี่
นี่นะครับ
นี่มันไม่ใช่การรักษาแต่มันคือการอนาจาร
ข้าพูดอย่างนั้นมันก็ถูกว่าคนหนึ่งมัน
แล้วอนาจารเขาทำไม
โอ้ยกับมันก็เขาสั่นๆยังไงเราก็ไม่รู้
สั่นเหี้ยอะไรมึงไม่ใช่พระไอ้ห่า
สั่นวันละ
เขาไม่ได้ให้คุณทำคุณน่ะหลอกเขาว่าเขาถูกของว่าคุณจะไปปิดทวารเขาทั้งห้าโดยการใช้ โดยการใช้แป้งอ้างว่าไม่ได้จับเนื้อสีกาแต่เอาแป้งเนี่ยไปลูบเขา
พ่อเฉยๆไงเข้าใจไหม
เฉยๆบ้าคุณไปล้วงอายันช่องคลอดเขาอะอ่ะคุณจะเถียงดิคุณจะเถียงดิ
มันไม่อาบัติเหรอคะ
มันก็เป็นอาบัติอยู่แต่ว่าเราก็เราก็ว่าเวสาพุทธะเวสาพุทธะเวสาพุทธะอย่างเงี้ย คนมาหาเราเราไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรเข้าใจไหมบีบมันบีบขาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันต้องร้องไม่แข็งเลยนะ
แล้วขอโทษแล้วทำไมคุณต้องนัดให้เขามาหาคุณกลางคืนด้วยเพราะอะไร
กลางคืนที่ไหน
เมื่อกี้คุณเพิ่งนัดเขาเนี่ย
เอ้า ตัวไหน
มีอาการเกิด
เดี๋ยวนะพระท่านอย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงทุกวัดในประเทศไทยที่เขาป่วยแล้วเขาไปหาพระทุกวัด แล้วพระจะต้องแตะตัวสีกาได้เหรอ
จังหวะมันเข้า
แต่นี่ไงสมมติว่าพระวัดอื่นอย่างนี้พระวัดอื่นทำได้เหรอ
แต่ท่านมาแกล้ง
อย่างนี้พระวัดอื่นไม่ได้เขาทำไม่ได้แล้วทำไมท่านทำ
โอ๊ยไม่รู้จะพูดยังไง
สรุปก็เราอาบัติ
เดินไป
ถ้าคุณไป ไม่หลอกเออเขาพระ
มันไปทำพิธี
สรุปคุณมาไล่ผีหรือผี
ผมไปไล่ผี
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
พี่ลากไปโรงพักเลยไหมคะ
อ๋อผมไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหม
รู้ขนาดนั้นนะนะพาขึ้นบ้านแล้วปิดอ่ะอย่าเสียงดังจะตบหงายท้องเลยนี่
มีคลิปอยู่อาจารย์เดี๋ยว
เขามีหลักฐานคลิปวิดีโอนะหลักฐานปรากฏตามคลิป
นะ
พระอาจารย์มีสิทธิ์ต่อสู้นะแต่ขอให้เป็นการดำเนินตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่ตอนนี้
อาจารย์ต้องไปให้ปากคำ
แต่ตอนนี้ต้องไปทำก่อนทำขั้นตอนตามกฎหมายก่อนเนาะ
นิมนต์นะครับ
นิมนต์ครับ
นิมนต์
ความร่วมมือด้วยนะครับ
อ่านิมนต์พระอาจารย์ถ้าอาจารย์ถ้า
ผมเชื่อว่าผมบริสุทธิ์อยู่เพราะว่ามีคนเยอะแล้วก็มันไม่ แล้วผมไม่ได้ไปทำอันนี้
ค่ะ